เอ้ยปาล์ม
เยี่ยมเลยครับ
สวัสดี
อะไรครับ
เพชรน้ำเอก
เท่าไหร่ครับ
บล็อกอะไรไม่รู้ไม่ได้ดูเลยแต่สวยอะ เอาองค์ละ1,500
เยไม่ไหวลดหน่อย
ไม่ลด1,500ปิดกับผ่าน
ไม่ไหวจริง
ไม่ไหวก็ไม่ต้องซื้อเก็บตังค์ไว้แค่นั้นแหละ
โอเคครับ
ไก่เด้
ว่าไงพี่เจมส์
เพชรน้ำเอกโคตรสวยเลย
โหพี่เจมส์เสิร์ฟพี่ไก่อีกแล้วเหรอ
บล็อกอะไรวะเนี่ย
เสิร์ฟไม่หยุดเลยนะ
เดี๋ยวก่อน
ทำไม
เอาองค์ละ1,500ไม่ดูบล็อกด้วยผมก็ยังไม่ได้ดูดูแค่สวยอย่างเดียวจริง
เอาดีๆนี่จะเล่นอะไรกับพี่เนี่ย
ไม่ได้เล่น
จะให้พี่ซื้อ
จะให้ซื้อ
อ่ะพี่ซื้อให้แล้วกันแต่ขอดูหน่อยนะ
ผมก็อยากรู้เหมือนกันบล็อกอะไรผมไม่ได้ดู
ถ้าเกกูไม่ซื้อนะ
แท้ประกันให้
เออสวยใช้ได้ซื้อเนี่ยลองดูได้ดิ
อันนี้บล็อกอะไรวะเนี่ย ด่านยาวเหรอขายได้เท่าไหร่วะไม่รู้อะ
เออนี่ด่านยาว
มันก็ด่านยาว
อ่ะรู้เรื่อง3,000จบ
แต่สวยอะ
โอ้ย
3,000โอนดีกว่าโอนดีกว่าค่อยโอนตามมาแล้วกัน
อ่ะรู้เรื่องรู้
เจ้าเลยครับ
โอ้โหพอดีเลยพี่ปาล์มซื้อไว้ให้เลยเนี่ย ทางเรารู้ไหมเนี่ยเพชรน้ำเอกโหสวยแชมป์ไป
องค์เท่าไหร่ครับ
เอาละ2,000แชมป์เลยนะอันนี้ แชมป์เป็นโลก
เกิดลดได้อีกไหมครับ
ลดได้แต่ไม่เยอะ
16ได้ไหมพี่ไก่
เฮ้ย16มันไม่ได้ถูกไป พามสวย เอา 18แล้วกันเอา18
ได้เท่าไหร่ 17
17โอเคแบ่งให้
บล็อกอะไรไม่รู้ไม่ได้ดูเลยแต่สวยอะ เอาองค์ละ1,500
เยไม่ไหวลดหน่อย
ไม่ลด1,500ปิดกับผ่าน
ขอบคุณครับ
ไปใส่ถุงโอนตังไอ้หนู นี่ซื้อดีเนี่ยเราเลยเก่งมาก
ขอบคุณครับ
400หวานเจี๊ยบ ว่าไงพี่เจมส์ โอ้โหยังไม่กลับอีกเหรอกลับได้เร็ว
คุณทองเท่าไหร่
ของไม่ขาย
เอาเพชรได้ขายไปแล้วเหรอ
เอาขายดิจะรอทำไมซื้อมาขายไม่ได้ซื้อมาโชว์
ขายให้ไป
อ๋อขายน้องปลาบ้านไร่ไป
เอาวันไล่
ใช่
ถามหน่อยได้ปะ
ทำไม
ไม่บังนะ
อ้าวไม่บังไม่บัง
ขายเท่าไหร่
ขายไป1,700
มันซื้อพี่ดีเหรอวะ
ทำไมอ่ะมันทำไมอ่ะ
ผมก็เสิร์ฟมันเท่าที่ผมเสิร์ฟพี่อ่ะมันไม่ซื้อผม
ก็เสิร์ฟมันเท่าที่ผมเสิร์ฟพี่อ่ะมันไม่ซื้อผม
ไอ้เหี้ยมันอาจจะซื้อกูก็ได้ซื้อความเป็นกูไงแล้วมึงไม่หล่อไง
จะหลุด
กูหล่อฝ่ามันก็เลยซื้อกูแพง
แต่เดี๋ยวนี้เป็นบ่อยนะ
เป็นเพราะอะไรอ่ะ
ยื่นให้ใครแม่งก็ไม่ซื้อเป็นที่อะไรพระถูกไม่ชอบหรอ
มันก็อยู่ที่มือแหละแบบด้วยคารมพี่ดีไง
ระแวงเหรอ
คารมพี่ดี
ระแวงพระเครื่องมะเนี่ย
ไม่ระแวงพี่เป็นคนคารมดีอยู่แล้วไง
ยื่นให้ใครแม่งก็ไม่ซื้อ
เอานะซื้อไปแล้วจบแล้วจบเจ้ามากว่า
ไม่เป็นไรต่อมือสองมือสามนะแพงกว่าเดิมอย่างนั้นซื้อ
เออไม่เป็นไรหรอกช่างมันเถอะ
สงสัยต่อไปต้องเปิดแพงๆเลยถึงจะซื้อ
ก็แล้วแต่นั้นนะแต่พี่ซื้อนะราคานี้มีอีกไหมล่ะ
ทอง
ของไม่ขายไปเพิกลับบ้านเถอะผมไม่ได้กลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้ว
พอ เก็บไว้
ฝากไว้ในช่องฟิต